สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ IndySoft รายการที่สนับสนุนให้ใช้ซอฟต์แวร์ Opensource กับผมบีมธีรชาติจงกลดีครับ ในตอนที่แล้วก็ได้รู้จัก Joomla กันไปแล้วนะครับ และในตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการลง Joomla นั้นเขาลงกันยังไงครับ
ครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะมาทำการ install AppServ กันเลยนะครับ ดับเบิลคลิกที่ AppServ เลยนะครับ จากนั้นนะครับ กด next ได้เลยนะครับ นี่คือ license ของ AppServ นะครับ กด I agree ได้เลยครับ นี่ในส่วนของการเลือกที่อยู่ของ AppServ นะครับ กด next ได้เลยนะครับ ส่วนแพ็กเกจต่างๆนะครับ เราจะใช้ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ เราก็กด next ได้เลยนะครับ ส่วน server name นะครับ เราจะตั้งชื่อ server name อะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้เราจะใช้คำว่า IndySoft นะครับ ส่วนอีเมลนะครับ ก็จะเป็นอีเมลอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นอีเมลที่มีอยู่จริง หรือจะเป็นอีเมลจำลองก็ได้นะครับ ในที่นี้เราจะใช้อีเมลจำลองนะครับ จากนั้นกด next ได้เลยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น password นะครับ ในการเข้า database นะครับ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งนะครับ จากนั้นกด install ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ AppServ ก็จะทำการ install ลงไปในเครื่องของเรานะครับ จำลองเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับ เมื่อ install เสร็จแล้วนะครับ เราจะให้ทุกอย่าง run auto นะครับ กด finish ครับ จากนั้นนะครับ เราจะไป test เซิร์ฟเวอร์เรานะครับว่าเซิร์ฟเวอร์จำลองเราเนี่ยใช้ได้จริงหรือเปล่า เราจะไปที่เบราว์เซอร์นะครับ จากนั้นเปลี่ยน URL เป็น localhost นะครับ ถ้าใช้ได้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าของ AppServ นะครับ เราจะไปในส่วนของ PHP MyAdmin นะครับ Username นะครับ เราจะใช้เป็น root นะครับ จากนั้นนะครับ Password ก็คือ Password ที่เราตั้งในการ install AppServ นะครับ เมื่อเข้าได้แล้วนะครับ เราก็จะสร้าง new database ขึ้นมานะครับ เราจะให้ชื่อว่า Joomla นะครับ จากนั้นกด create เลยนะครับ ทีนี้เราจะได้ฐานข้อมูลใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า Joomla นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการลงข้อมูล Joomla นะครับ ไว้ในเครื่องของเรา เราจะไว้ใน AppServ นะครับ เราจะไปที่อยู่ของ AppServ นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ www นะครับ จากนั้นตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า Joomla นะครับ เมื่อกดโอเคนะครับ Joomla ก็จะทำการลงข้อมูลลงไปในเครื่องของเรานะครับ ในส่วนนี้ยังไม่ใช่การ install นะครับ ในการ install นะครับ เราต้อง install ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เมื่อข้อมูลลงเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ จากนั้นนะครับ เปลี่ยน URL นะครับ ให้เป็น localhost/joomla นะครับ เพื่อที่จะทำการ install Joomla นะครับ ถ้าลง Joomla สมบูรณ์นะครับ ก็จะมาในส่วนของหน้าตาการ install นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ language ในการลง Joomla นะครับ กดถัดไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับ ตรวจสอบการติดตั้งนะครับ ถ้าทุกอย่างสนับสนุนหมดเลย แสดงว่า Joomla ของเราสามารถใช้ได้สมบูรณ์ครับ จากนั้นนะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ ลิขสิทธิ์นะครับ นี่ก็เป็นลิขสิทธิ์ของ Joomla นะครับ ลองไปอ่านดูนะครับ จากนั้นนะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ ชื่อ host นะครับ เราจะใช้ localhost นะครับ ส่วนชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลนะครับ เราจะใช้ root นะครับ ที่เป็น root ก็เพราะว่าเป็นชื่อ user ของเรานะครับ รหัสผ่านก็คือรหัสผ่านฐานข้อมูลนะครับ ที่เราตั้งตอนลงเซิร์ฟนะครับ ชื่อฐานข้อมูลนะครับ ก็คือชื่อที่เรา create ขึ้นมาตอนที่เราเข้าไปใน PHP MyAdmin นะครับ ตอนนั้นเราตั้งชื่อว่า Joomla นะครับ จากนั้นกดถัดไปได้เลยนะครับ ในส่วนของ FTP นะครับ เราจะไม่ใช้นะครับ ในส่วนนี้กดถัดไปได้เลยนะครับ การติดตั้งค่าระบบหลักนะครับ ชื่อของเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นชื่อของเว็บเราเองนะครับ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ชื่อ IndySoft นะครับ อีเมลก็จะเป็นอีเมลที่มีอยู่จริงก็ได้ หรือเป็นอีเมลที่จำลองขึ้นมาก็ได้นะครับ ในส่วนนี้เราจะใช้อีเมลจำลองขึ้นมานะครับ รหัสผ่านของผู้ดูแลนะครับ ก็คือรหัสที่จะไว้ใช้ล็อกอินเข้า Joomla นะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ ในที่นี้นะครับ เราจะไม่ลงตัวอย่างนะครับ ก็สามารถกดโอเคได้เลยนะครับ เมื่อกดโอเคแล้วนะครับ จะมาถึงขั้นเสร็จสิ้นนะครับ จะให้ install Joomla สมบูรณ์นะครับ ต้องไปลบโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า installation นะครับ เราจะไปในส่วนของโฟลเดอร์ Joomla กันนะครับ โดยไปที่ AppServ www และ Joomla นะครับ และลบโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า installation ออกจากโฟลเดอร์ Joomla ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะไปในส่วนของผู้ดูแลกันเลยนะครับ จากนั้นนะครับ Joomla ก็จะให้เราทำการล็อกอินนะครับ username ของเราจะเป็น admin นะครับ ส่วน password นะครับ ก็จะเป็น password ที่เราตั้งตอน install Joomla นะครับ เมื่อกดล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนของหน้าแผงควบคุม Joomla ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นเราลอง preview ดูนะครับว่าเว็บของเราจะเป็นยังไง นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของเว็บ Joomla ของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาลงภาษาไทยกันครับ ไปที่ extension นะครับ แล้วก็กด install ครับ จากนั้นนะครับ กด browse นะครับ และไปที่โฟลเดอร์ language ภาษาไทยของ Joomla เรานะครับ กดเลือกแล้วนะครับ เราสามารถกดอัปโหลดไฟล์ได้เลยครับ เมื่อ install language success นะครับ เราจะไปในส่วนของการเปลี่ยนภาษานะครับ ไปที่ extension นะครับ แล้วก็ไปที่ language manager นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาเลือกที่ภาษาไทยนะครับ จากนั้นกดเป็น default นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะไปส่วนจัดการของ User ของเรานะครับ ไปที่ Site แล้วก็ User Manager นะครับ เราจะไปใน User ของเราเองนะครับ เราสามารถเปลี่ยน User ของเราให้ใช้เป็นภาษาไทยได้นะครับ หรือว่าจะตั้งให้เป็นเวลาในประเทศของเราเองได้นะครับ ทีนี้เราลองกดเซฟดูนะครับ จากนั้นนะครับ แผงควบคุมของเรานะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ เราลองไปพรีวิวกันดูดีกว่านะครับว่าเว็บเพจของเราจะมีภาษาไทยหรือเปล่า ก็จะมีอยู่บางส่วนนะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการลง AppServ และ Joomla ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับครับและสำหรับในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับผมและทีมงานรายการ IndySoft ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย